BMW 320i LUXURY เก๋งยอดนิยมของ BMW นะคะถูกกว่าป้ายแดงถึง 2 ล้านบาทไปเลยนะครับ
รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @ณัฎฐาออโต้
สวัสดีครับกลับมาพบกับหมูณัฎฐาออโต้นะครับรถดีราคาเด่นเน้นบริการที่ณัฎฐาออโต้เท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับหมูพามาดูรถยอดนิยมตลอดกาลของ BMW 320i 2.0 LUXURY คันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าฟังก์ชันนะครับด้านนอกด้านในแบบละเอียดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับติดตามกันเลยครับ ไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟใสๆสวยๆเงาๆเลยนะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะครับหรูหรามากๆเลยนะครับกระจังหน้าคันนี้เป็นแบบแนวตั้งตามสไตล์ของ BMW นะครับและตัดด้วยโครเมียมนะครับดูสปอร์ตและหรูหราสุดๆไปเลยนะครับสีด้านหน้าสวยๆใสๆเงาๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับล้อคันนี้นะครับสีเงินเงินเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับล้อขอบ 17 ด้วยนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วยนะขอบกระจกตัดด้วยคิ้วโครเมียมสวยมากๆเลยนะครับเงาเงาเลยนะฮะแผงข้างประตูนะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับตัดด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับดูหรูหราสุดๆไปเลยนะครับโครงสร้างนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นเลยนะฮะบอกเลยว่าคันนี้สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูบานถัดไปดีกว่าครับแผงข้างคันนี้นะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับไม่มีรอยขูดขีดเลยครับไม่มีรอยถลอกเลยนะครับตรงมือจับนะครับตัดด้วยลายไม้สีดำนะครับและตัดด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับดูดีมากๆเลยนะครับโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นเลยนะครับฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ฝั่งเดียวกับคนขับรองรับน้ำมันเบนซินด้วยนะครับด้านหลังนะครับระบบความปลอดภัยนะครับมีเซ็นเซอร์หลังนะฮะโลโก้ 320i สวยๆเงาๆเลยนะครับไฟท้ายคันนี้นะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆนะครับใสๆสวยๆลงตัวกับบั้นท้ายของ BMW คันนี้นะครับดูดีมากๆเลยนะครับด้านในผมบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะครับสักหลาดยัง สวยๆไม่มีรอยขาดเลยนะครับเปิดแผ่นรองขึ้นนะครับและยังมีที่เก็บของอีกชั้นหนึ่งด้วยครับด้านหลังนะครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับเม็ดอาร์คจากโรงงานยังมีทุกเม็ดเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะการันตีเลยนะครับคันนี้โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะครับเดี๋ยวมาดูประตูบานถัดไปดีกว่าครับเช่นเคยครับแผงข้างประตูนะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับมาที่โครงสร้างครับโครงสร้างคันนี้นะครับเป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คทุกตัวนะครับยังมีอยู่หมดเลยนะครับดูดีมากๆเลยครับแล้วเรามาดูประตูบานสุดท้ายกันดีกว่าครับแผงข้างประตูนะครับสะอาดสะอาดเลยครับไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับดูดีสุดๆไปเลยครับโครงสร้างคันนี้นะครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นเลยนะครับเม็ดอาร์คจากโรงงานมีทุกเม็ดเลยนะครับการันตีนะครับคันนี้โครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ห้องเครื่องดีกว่าครับเจ้า BMW คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Twin Power Turbo ผมบอกเลยนะครับว่าเครื่องนะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มเครื่องแห้งๆสวยๆเงาๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่โครงสร้างกันดีกว่าครับโครงสร้างคันนี้นะครับฝากระโปรงหน้านะครับไม่เคยขยับเลยนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับซุ้มล้อเม็ดอาร์คเดิมๆด้านหน้านะครับน็อตไม่ขยับเช่นเคยครับใครซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาดูแลดีสุดๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในรถกันดีกว่าครับว่าด้านในรถอ่ะ มีฟังก์ชันอะไร ด้านในรถคันนี้นะครับมาด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆหนังตึงๆใสๆเลยนะครับเบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับด้านคนขับสามารถ memory ได้2ตำแหน่งเลยนะครับคอนโซลหน้านะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับไม่มีรอยขูดขีดเลยนะคอนโซลหน้าผมบอกเลยว่าบุนุ่มด้วยนะตัดด้วยลายไม้นะครับสีดำๆนะครับยิ่งทำให้ดูหรูหราไปกันใหญ่เลยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับรองรับวิทยุ CD MP3 นะครับแอร์นะครับมาแบบเอกลักษณ์ของ BMW เลยนะครับเป็นแบบออโต้นะครับสามารถแยกอุณหภูมิได้ซ้ายขวานะครับเกียร์นะครับคันนี้เป็นแบบออโต้นะครับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นแบบสปอร์ตหรือว่า Eco Pro นะครับมี Center Commander ด้วยนะ พวงมาลัยคันนี้เป็นแบบ multifunction นะฮะผมบอกเลยว่าดูสวยมากๆเลยนะครับดูแบบใหญ่ๆกระชับมือมากๆเลยครับคันนี้นะครับมาแบบไฟออโต้นะครับผมบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเราไม่ต้องมาเปิดตอนเวลากลางคืนนะครับมันสามารถเปิดอัตโนมัติให้เราได้เลยนะครับเบาะด้านหลังนะครับเบาะสีน้ำตาลสวยๆหนังตึงๆเลยนะครับสะอาดสะอาดเลยไม่มีรอยถลอกเลยนะครับดูดีมากๆเลยเลขไมล์คันนี้นะครับมาแค่ 94,781 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับผมบอกเลยว่า วิ่งน้อยมากๆนะครับถ้าใครได้ไปนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินที่จ่ายแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปราคากันข้างนอกดีกว่าครับว่าผมเปิดในราคาที่เท่าไหร่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า BMW 320i LUXURY คันนี้เก๋งยอดนิยมของ BMW นะฮะป้ายทะเบียนคันนี้นะครับผมขอถอดคืนนะครับเดี๋ยวผมทำเรื่องสลับป้ายทะเบียนให้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้นะครับผมเปิดคันนี้นะครับขายเพียงแค่ 799,000 บาทแค่นั้นเองครับถูกกว่าป้ายแดงถึง2 ล้านบาทไปเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะใครสนใจคันนี้นะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับณัฎฐาออโต้นะครับมีบริการนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ คิดถึงรถมือสองนะครับคิดถึงณัฎฐาออโต้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันคันถัดไปนะครับว่าหมูจะรีวิวคันไหนนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.